สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ วันนี้ เราจะพาไปที่ ผาไทร็อค แต่เราจะไปดูนะว่าผา หน้ารูปร่างหน้าตาเป็นไง ผมก็ไม่เคยไปสักที เดี๋ยวจะลองขี่ไปดูด้วยครับ ผาไทร็อคก็ ตั้งอยู่ ในจังหวัดสระบุรีนะฮะ เพราะว่า เป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกสถานที่หนึ่งนะ แล้วก็ เป็นที่ ผู้ที่แบบชอบเลี้ยงนกนะครับชอบมาปล่อยให้บิน ปล่อยให้ฝึกบินที่นี่กันนะ ที่ที่ที่ได้ข่าวมานะ
A few moments later.
บักห่าเอ้ย ลงอย่างเท่ เสือก ลืมกุญแจในรถ อันนี้ผมพามาเดินทั่วๆนะฮะ อากาศดีครับ อากาศ ร่มรื่นดีครับ ดูครับอารยธรรม ของ ชาวอะไรก็ไม่รู้ครับ อารยธรรมโบราณ ชาวกาว ชาวกาว น่าจะชาวกาวครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปบนมอด้านบนนู้นนะ นี่ด้านบนหลังเราเนี่ย เพราะว่ามีจุดชมวิว เดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนกันต่อ แต่บรรยากาศดีมากครับดีจริงๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Oh.
ทางขึ้นไปจุด ชมทิวทัศน์นะ เมื่อกี้เราขี่ขึ้นมา ที่แรกเราก็นึกว่า มอนั้นครับมีอีกมอหนึ่งครับผา มีผาอีกผาหนึ่งครับตัวนี้ฮะ
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Oh.
วิวสวยครับ ไกลๆนู่นนะฮะ จะเป็นวัดเชิงเขาฮะวัดเชิงเขา ก็วิวสวย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร กับวิววิวมันสวยอะ <laughs> ดูเอาเองแล้วกันฮะเดี๋ยวถ่ายรอบๆให้ดู ก็ คลิปนี้ฮะ น่าจะมีแค่นี้นะครับ เพราะว่า ไม่ไม่มีอะไรครับมีแค่มอ แต่เย็นๆน่าจะมีคนมานั่งชิวๆนั่งชิวอยู่บน ผาเนี่ยฮะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Kiklove Channel เลยฮะ โอ้ อุ้ยอุ้ย
A few moments later.
เมื่อกี้ อุบิเหตุนิดหน่อยครับ เพราะว่ากล้องล้มครับ ดีนะครับ ล้มในพื้นทรายนะฮะ นึกว่า ฟาวล์ซะแล้ว ที่นี่ไงครับ ผาไทร็อค อุ้ย